สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคก็ห่างหายหน้าหายตากันไปนานเลยนะครับผมประมาณ3 วันได้นะครับเนื่องจากว่าคิว Channel เนี่ย ไปขึ้นบ้านใหม่นะครับผมซึ่งซื้อบ้านไปนะครับแล้วก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับผมก็ให้ในส่วนของ ช่อง UQ Up นะครับผมแล้วก็ เป็นมีเปรสนะผมมาลงในช่วงที่ตัวเองยุ่งนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยละกันที่ไม่ได้มาทำคลิปนะครับผมใน 2-3 วันที่ผ่านมานะครับก็มีมาพูดต้นคลิปประปรายแค่นั้นนะครับผมเนื่องจากยุ่งมากๆเลยก็ต้องขออภัย FC ไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับยังไงอย่าลืมสนับสนุนนะครับในส่วนของ UQ Up แล้วก็ เปรมีเปสด้วยละกันนะครับ support กันทุกๆคนนั่นแหละนะครับทุกๆช่องไม่ว่าจะเป็นช่องใหญ่ช่องเล็กนะครับผมก็ช่วยๆกันนะครับผมคนไหนที่ทำช่องเกี่ยวกับเปสก็ดันกันขึ้นไปนะครับโอเควันนี้เดี๋ยวเรามายืนยัน 100% ในผมสำหรับนักเตะที่จะมานะครับในส่วนของ Player of the Week นะครับที่จะเข้ามาในวันพฤหัสบดีนี้นั่นเองนะครับมีใครกันบ้างรายชื่อมีกี่คนมาดูกันเลยละกันนะครับผมวันนี้ก็มาด้วยกัน 11 คนดังนี้นะครับผมมาเริ่มกันที่คนแรกกันเลยละกันนะครับผมคนแรกของแพ็คนี้เนี่ยผมก็จะเป็นในส่วนของพี่ตู้เย็นนะครับจากอินเตอร์มิลานนั่นเองนะครับก็ลูกากูนะครับผมตัวนี้เนี่ยมาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ 92 นะครับในส่วนของค่าพลังแล้วก็ตันที่ 96 นะครับลูกากูตัวนี้เนี่ยจะเด่นในส่วนของการจบสกอร์มากๆนะครับ97 เลยนะครับพ่อโอ้โหสุดๆครับสไตล์การบุกนะครับเกมรุกของแกก็อยู่ที่ 97 เช่นกันนะครับ speed โอ้โหสุดๆนะครับ speed ก็อยู่ที่ 97 นะครับ speed ต้นอาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ 85 นะครับแต่ว่าเรื่องเบียดแย่งเนี่ยโอ้โหมาเลยครับกองหลัง 99 ครับสุดๆนะครับข้อได้ของลูกากูนะครับผมในเวอร์ชันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ลูกเปิดนะครับผมลูกโยนบอลนะครับผมทั้งตั้งเตะนะครับหรือว่าจะเป็นบอลสั้นบอลยาวก็อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับแต่ว่าก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้นะครับผมเรื่องของการเลี้ยงบอลก็พอมีปรับปลายนะครับผมแต่ไม่แนะนำให้เลี้ยงนะครับถ้าจะเน้นจริงๆก็เน้นยิงเน้นจบสกอร์นะครับแล้วก็กระชากนะครับสำหรับลูกากูเวอร์ชันนี้นะครับในส่วนของการตั้งรับก็มี ในส่วนของการเข้าปะทะนะครับที่สุดๆเลย 88 นะครับกลางอากาศและก็การกระโดดเนี่ย ค่อนข้างดีนะครับสำหรับลูกากูในเวอร์ชันนี้รอเปิดได้เลยครับตันที่ 96 ครับสำหรับพี่ตู้เย็นของเราครับผมมาต่อกันที่นักเตะคนที่2ครับของ Player of the Week ที่จะมาในวันพฤหัสบดีครับก็คือในส่วนของแกรเรตเบลนั่นเองนะครับจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ พี่ลิงของเราก็กลับมาแล้วนะผมตอนนี้ เริ่มต้นอยู่ที่ 91 นะครับตันที่ 95 นะครับสำหรับแกเรตเบลนะครับปีกพญาวานอนของเราก็เด่นไปในหลายส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าพลังเกมรุกนะครับผมหรือว่าจะเป็นยิงแรงก็ถือว่าใช้ได้นะครับ 95 นะครับสามารถยิงไกลๆได้นะครับสปีดโอ้โหสุดมากครับอยู่ที่ 98 ครับสปีดต้น 89 นะครับลูกปั่นโค้งนะครับผมก็อยู่ที่ 96 นะครับตั้งเตะก็ 93 นะครับก็ดีนะครับเอาโดยรวมเนี่ยแกเรตเบลก็ ยังฟอร์มดีอยู่นะครับผมถ้าประมาณนี้นะครับข้อด้อยของเขาก็จะมีในส่วนของค่าความแข็งแกร่งไม่ค่อยดีนะครับผมเหนื่อยช้าอันนี้ก็ ไม่มีนะครับผมเขาเหนื่อยเร็วนะครับผมอยู่ที่ 82 เท่านั้นเองนะครับก็จะมีเรื่องของ การเข้าปะทะนี่แหละนะครับอย่าเน้นเอาไปเบียดเอาไป แข่งกับใครนะครับผมตรงนี้ก็เน้นแบบเป็นปีกที่เร็วไว้จบสกอร์นะครับอันนี้พอได้อยู่นะครับผมคมมากๆสำหรับแกเรตเบลในเวอร์ชันนี้นะครับผมโอเคมาต่อกันที่ตัวนักเตะคนที่3ครับคนที่3ก็จะเป็นในส่วนของคนนี้ครับคนนี้มีชื่อว่านะครับผมก็ โรดิโกนะครับผมโรดิโกเดเปานะครับผมสำหรับเดเปาในเวอร์ชันนี้เนี่ยผมก็มาด้วยค่าพลังเนี่ย91ครับตันที่95โอ้โหเรียกได้ว่า โอ้โหมันตันโหดมากนะครับผมแต่ละตัวเนี่ยตัวนี้เล่นเป็นกองกลางนะครับกองกลางตัวนี้ก็จะเด่นในส่วนของการเลี้ยงบอลนะครับสปีดก็ดีนะครับเปิดบอลสั้นบอลยาวดีมากนะครับสำหรับเดเปามาหลายเวอร์ชันแล้วนะครับสำหรับนักเตะคนนี้ที่ ติดมานะครับผมก็ลองดูแล้วกันนะครับใครที่ขาดกองกลางแบบนี้ก็จัดได้เลยนะครับข้อแรกของเขาก็จะเป็นในส่วนของ เกมรุกนะครับแล้วก็จบสกอร์แล้วก็การตั้งรับนั่นเองนะครับเน้นเป็นกลางรุกอย่างแท้จริงนะครับสำหรับเดเปาครับผมมาต่อกันที่นักเตะคนที่5ครับคนที่5ก็จะเป็นในส่วนของโกเรตสกะนะครับเรออนนะครับผมตัวนี้มาด้วยค่าพลัง90ครับตันที่95เช่นกันนะครับเป็นกองกลางตัวรุกเหมือนกันครับตัวนี้จะเด่นในส่วนของการตั้งรับด้วยนะครับก็มีปรับปลายนะครับแต่ว่าไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับเน้นเป็นลูกโหม่งแล้วก็การกระโดดนะครับที่เขาทำได้ดีมากๆนะครับผมในส่วนของบอลสั้นบอลยาวก็ดีนะครับผมตัวนี้เน้นส่งบอลเลยนะครับผมบอลสั้นเนี่ยอยู่ที่96ครับบอลยาวอยู่ที่89นะครับสปีดไม่ได้ดีนะครับผมก็พอใช้ได้นะครับสำหรับสปีดต้นนะครับสปีดปกติก็โอเคอยู่นะครับ89เช่นกันนะครับไม่เน้นให้ จบสกอร์นะครับสำหรับโกเรตกะแต่ว่าก็พอยิงได้นะครับลูกส้นลมอะไรแบบนี้นะครับ ส้มหล่นส้มหล่น <laughs> นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเกมรุกก็81นั่นเองนะครับเล่นได้ DMF MF แล้วก็ CMF ครับสำหรับเรออนโกเรสกะครับผม โอเคมาต่อกันที่นักเตะคนที่ 6 นะครับผมคนที่ 6 ก็จะเป็นในส่วนของผู้รักษาประตูครับที่ติดมาในครั้งนี้ก็จะเป็นในส่วนของดอนนารุม่าครับจากเอซีมิลานนะครับผมตัวนี้ก็มาด้วยค่าพลัง 90 เช่นกันครับตันที่ 95 เรียกได้ว่าไม่น้อยหน้ากันเลยนะกันนะครับผมนักเตะแต่ละตัวที่มาในแพ็คนี้นะครับถือว่าน่าเปิดน่าจัดกันทุกคนเลยนะครับก็ตัวนี้เนี่ยจะเน้นในส่วนของเกมรับนะครับผมการตั้งรับของผู้รักษาประตูทั้งหมดนะครับตันที่ 99 เลยนะพ่อโอ้โห สุดๆนะครับสำหรับดอนนารุมม่าครับผมก็ยังมีในส่วนของ Kicking Power นะครับ91นะครับจัมป์89ครับฟอร์มอยู่ที่7นะครับทนต่อการบาดเจ็บเนี่ยอยู่ที่3นะครับตัวนี้ก็ Physical Contact ก็อยู่ที่91นะครับสำหรับดอนนารุมม่าครับทุกคนรอเปิดรอจัดได้เลยครับสำหรับผู้รักษาประตูคนนี้ครับมาต่อกันที่แบ็กอีกหนึ่งคนครับจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจากนักเตะโปรตุเกสนะครับผมก็รูเบนดิอาร์สนั่นเองนะครับผมตันที่96นะครับผมสำหรับรูเบนดิอาร์ส ก็เด่นในส่วนของการตั้งรับแทบทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น heading นะครับ defensive awareness 95 96นะครับ ball winning aggression 99นะครับผม เรื่องของการกระโดดเนี่ยอาจจะไม่ดีมากนะครับผมแต่ว่าก็สามารถโหม่งได้นะครับ94 ไม่ได้ต่างกันมากนะครับผมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆแล้วนะครับสำหรับรูเบนดิอาร์สนั่นเองนะครับ แต่จะด้อยในส่วนของการเลี้ยงบอลนะครับไม่เน้นให้เลี้ยงบอลนะครับก็เน้นให้ตั้งรับและก็ แย่งชิงอะนะครับแย่งชิงฟุตบอลนะครับผมแต่ว่าเขาไม่ได้เร็วนะอยู่ที่ 84 เท่านั้นเองนะครับ speed ก็ไม่ได้จัดนะครับถือว่าเน้นโยนบอลละกันนะครับเก็บบอลได้โยนขึ้นให้กองหน้าเลยนะครับสำหรับรูเบนดิอาร์สนะครับบอลสั้นก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ 83 ครับในเวอร์ชันนี้ของรูเบนดิอาร์สนั่นเองนะครับโอเคมาต่อกันที่นักเตะอาร์เซนอลครับนี่ก็เป็นในส่วนของดาวิดลุยนั่นเองนะครับผม พี่หลุยมาอีกแล้วครับผมตัวนี้ตันที่ 93 นะครับสำหรับพี่หลุยของเราครับก็อย่าให้หลุยหลุดบอลละกันนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยจะเด่นในส่วนของการตั้งรับนะครับแต่ว่า defensive awareness ไม่ค่อยดีนะครับผมเข้าสกัดไม่ค่อยแม่นนะครับผมอยู่ที่ 82 เท่านั้นเองนะครับ speed ก็ไม่ค่อยได้นะครับผมอยู่ที่ 82 แล้วก็ 76 เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเรื่องของความแข็งแกร่งและก็ความอึดก็พอได้นะครับ 93 แล้วก็ 89 นั่นเองนะครับ Kicking Power 88 นะครับ นอกนั้นก็ถือว่าเป็นกองกลางไม่ใช่สิถือว่าเป็นกองหลังที่โยนบอลได้นะครับจ่ายบอลสั้นบอลยาวดีนะครับสำหรับดาวิดลุยก็จะมีข้อแตกต่างกันนะครับในส่วนของรูเบนดิอาร์สและก็ดาวิดลุยนั่นเองนะครับผมโอเคมาต่อกันที่นักเตะคนที่เท่าไหร่แล้วครับ คนที่ 9นะครับผมที่9เนาะ นะครับที่ 9 หรือที่ 8 ที่ 8 นะครับผมอ่ะคนที่ 8 นะครับโอเคขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคคนที่ 8 นะครับผม คนที่ 8 ก็จะเป็นในส่วนของนักเตะคนนี้ครับผมเขามีชื่อว่านะครับโรบินนะครับก็จะเป็นในส่วนของ โกเซนนั่นเองนะครับผมโกเซนก็ตันที่ 93 เช่นกันครับตัวนี้ก็จะเด่นในส่วนของ เกมรุกนะครับเกือบทั้งหมดเลยนะครับ Offensive Awareness จบสกอร์ก็ได้นะครับ Kicking Power ก็ดี speed จัดมากนะครับอยู่ที่ 95 นะครับ speed ต้นอยู่ที่ 94 ครับ Physical Contact อยู่ที่ 88 Stamina เหนื่อยยากอยู่ที่ 96 ครับนอกนั้นก็ประปรายนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงบอลนะครับการเข้าสกัดก็ถือว่า พอได้อยู่นะครับผมเล่นเป็นแบ็คก็น่าจะได้อยู่นะครับแบ็คขวาเนาะนะครับได้หมดเลยแบ็คขวาแบ็คซ้ายนะครับ91 แล้วก็ 89 นั่นเองนะครับสำหรับ โกเซนนั่นเองนะครับผมทุกคน โอเคลองเปิดดูแล้วกันนะครับมาต่อกันที่นักเตะคนที่9นะครับผมคนที่ 9 ก็จะเป็นในส่วนของคนนี้เลยครับนี่ นะครับเขามีชื่อว่านะครับ ฟาซูอีกูรอมนั่นเองนะครับผมกูรอมก็ มาด้วยค่าพลังเนี่ย86นะครับตันที่ 91 ครับสำหรับแบ็คซ้ายคนนี้นะครับผมตัวนี้ไม่ได้เด่นสักเท่าไหร่นะครับในส่วนของค่าพลังแทบจะไม่มีเลยนะครับอันนี้ก็จะ bad bad นิดนึงนะครับก็จะมีในส่วนของการ ball control นะครับที่ดีมากๆนะครับอยู่ที่ 87 นะครับจัมการกระโดดนะครับอยู่ที่ 87 เหมือนกันนะครับยิงแรงเปิดบอลแรงอยู่ที่ 80 89 นะครับแล้วก็บอลยาว 89 เช่นกันนะครับ speed ดีมากอยู่ที่ 88 ครับนอกนั้นก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับนักเตะคนนี้ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกูรอมนะครับผมฟาซูอีนั่นเองนะครับผมโอเคมาต่อกันที่นักเตะคนที่ 10 ครับคนที่ 10 ก็จะเป็นในส่วนนักเตะของคนนี้ครับผม ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่านะครับมารอนบัวดูนั่นเองนะครับผมบัวรูเนี่ยผมบัวดูเนาะนะครับมาด้วยค่าพลังเนี่ย86นะครับเป็นบอลดำนะครับนักเตะกองหน้าคนนี้นะครับผมตันที่ 97 โอ้โหเรียกได้ว่า โหดสุดๆแล้วนะครับผมในแพ็คนี้นะครับสำหรับหนุ่มน้อยคนนี้นะครับอายุเพียง ไม่ใช่สิยังไม่โหดสุดนะครับยังมีอีกตัวหนึ่งที่มาจากบาเยิร์นนะครับตัวนั้นตันที่ 99 นะครับเดี๋ยวเราดูตัวนี้ก่อนละกันนะครับผม ก็เป็นนักเตะนะครับจาก ทีมอะไรเนี่ย AZ จำไม่ได้เนี่ยว่าทีมอะไรเนาะนะครับแต่ว่าค่าพลังของเขาเนี่ยสุดมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Offensive Awareness นะครับ95 นะครับโอ้โหบุกหนักมากนะครับผมสำหรับนักเตะคนนี้ก็จบสกอร์เนี่ยอยู่ที่ 93 ครับแล้วก็ Kicking Power อยู่ที่ 92 ครับโอ้เรียกได้ว่าสุดจัดประหลัดบอกครับเท้าถนัดแล้วก็ไม่ถนัดอยู่ที่ 4 แล้วก็ 3 นะครับเลี้ยงบอลก็ดีนะครับแทบทั้งหมดเลยเขียวมาเลยครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของลูกกลางอากาศก็เล่นได้นะครับจัมก็ดีนะครับการกระโดดการเข้าปะทะ 81 ครับถือว่าทำได้เยี่ยมเลยครับสำหรับบูดูครับตัวนี้ก็จะเด่นในส่วนของ speed นะครับ99 แล้วก็ 95 ครับสำหรับ speed ต้น ความแข็งแกร่งอยู่ที่ 88 แล้วก็อึดเนี่ยอยู่ที่89 นั่นเองนะครับสงสัยกินมะพร้าวมาไร้แซงนะครับสำหรับนักเตะคนนี้ เรียกได้ว่าแซงกันเลยทีเดียวนะครับ โอเคก็จะเด่นในส่วนของบอลสั้นด้วยนะครับบอลยาวไม่ค่อยดีนะครับไม่เน้นให้เปิดนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับบูดูครับแล้วเรามาจบกันที่นักเตะคนสุดท้ายนะครับผมนักเตะคนสุดท้ายก็ จะเป็นในส่วนของนักเตะคนนี้ครับ ก็จะเป็นมุตตาฟานะครับมุตตาฟา โมฮัมเหม็ดนะครับ ก็แอดจำผิดนะครับเนี่ย นะครับ นักเตะอีกคนหนึ่งของบาเยิร์นเนี่ยมาในอีก แพ็คหนึ่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาอัปเดตให้แล้วกันนะครับก็น่าจะเป็นในส่วนของโบดูนี่แหละนะครับที่โหดที่สุดแล้วในแพ็ค Player of the Week นะครับผมในอาทิตย์นี้นะครับผมก็ตันที่ 97 นั่นเองนะครับตัวนั้นตันที่ 99 นะครับสำหรับแพ็คแบบ เขาเรียกว่าทีมชาติหรือเปล่านะครับผมโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่นักเตะคนสุดท้ายครับของแพ็คนี้ก็จะเป็นในส่วนของมุตตาฟานะครับโมฮัมเหม็ดเนาะตัวนี้เป็นหน้าเป้านะครับผมมาด้วยค่าพลังเนี่ย84นะครับตันที่ 93 ตัวนี้ก็จะเป็นบอลทองนะครับนอกนั้นก็จะเป็นบอลดำแทบทั้งหมดเลยนะครับเด่นๆก็จะเป็นในส่วนของ Offensive Awareness ครับการจบสกอร์ 92 ครับตัวนี้ Kicking Power 95 ครับ Heading แล้วก็ Jump เนี่ยอยู่ที่ 87 แล้วก็ 90 ครับ Aggression เนี่ยอยู่ที่ 85 เช่นกันนะครับผมก็ พอใช้ได้นะครับกองหน้าประมาณนี้นะครับผมสำหรับ มุตตาฟานะครับโมฮัมเหม็ดเนาะนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลครับของนักเตะที่จะมาครับในวันพฤหัสบดีที่จะถึงนี้นะครับสำหรับ ในส่วนของ Player of the Week นั่นเองนะครับผมก็ลองดูแล้วกันนะครับอยากได้ใครนะครับผมก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับแกระบงแกระเบลพี่ตู้ยงตู้เย็นนะครับโกเรสกะนะครับโดนารุมมาโรเบนดีอาร์ตนะครับดาวิดลุยนะครับโรบินโกซันนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ ใครก็ไม่รู้นะ <laughs> ครับลืมไปแล้วนะครับอ่านไปเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็บัวดูนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนก็ยังไงสรุปไว้ให้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็มาแน่นอนในวันพฤหัสบดีนะครับผมเซิร์ฟเปิดรอเปิดได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกคนไปเพียงนี้แล้วกันนะครับยังไงพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ในส่วนของการอัปเดตข่าวสารนะครับสำหรับการสรุปนะครับสิ่งที่จะมาในวันพฤหัสบดีนี้นะครับผมในวันพรุ่งนี้สำหรับตอนนี้ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม